กลับมาแล้วนะคะ กลับมาในช่วงที่สองของรายการค่ะอย่าลืมนะคะ ในช่วงนี้ใครที่มีปัญหาข้อข้องใจอะไรต่างๆค่ะ ก็สามารถส่งข้อความมาสอบถามกับคุณหมอได้โดยตรงนะคะ ที่ สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด รวมถึงอยากจะโทรเข้ามาในรายการเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้ตรงหน้าจอนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามกันได้ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องสิว เรื่องความสวยความงามเท่านั้นนะคะ เรื่องของปัญหาสุขภาพต่างๆ ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า การฝังเข็มแบบจีนเนี่ยช่วยได้ และคุณหมอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็แผนจีนด้วย โดยเฉพาะศาสตร์แห่งการฝังเข็มนะคะเอาล่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องสิว
ครับ ครับ
เอาใจกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเผื่อน้องๆหลายๆคนนะคะ แหมเดี๋ยวนี้ใครก็อยากจะสวย หรือบางคนบอกว่าก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะ แต่ว่าสิวก็ยังมากวนใจอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าถามคุณหมอดีกว่า
ได้ครับ
ถามเผื่อตัวเองด้วยเผื่อหลายๆคนที่ชื่นชอบการทานช็อกโกแลตเป็นชีวิตจิตใจ
ครับ
จริงๆแล้วช็อกโกแลตเนี่ยมีผลโดยตรงไหมคะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสิวอะค่ะ
แบ่งเป็นสองฝั่งน้องอุถ้าฝั่งฝั่งปัจจุบันเนี่ยแผนปัจจุบันบอกว่าไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยเหรอคะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
<laughs> สิวไม่ได้มาจากช็อกโกแลตแผนปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
แต่แผนจีนเกี่ยว
อ้าว
<laughs>
ตกลงเราจะเชื่อแผนปัจจุบันหรือจีนดีคะเนี่ย
เชื่อทั้งสองแผนนะหมอเป็นทั้งสองแผนนะ
<laughs> ค่ะ
หมอเป็นทั้งสองแผนนะ
ค่ะ
คือแผนปัจจุบันเขาเขาไม่คือวงการแพทย์นะน้องอูอย่างที่หมอบอกว่าความรู้มันเยอะมากจนมีคนบอกว่าต้องเกิดแล้วก็ตายสิบหกชาติถึงจะเรียนหมดนะ
อืม
ไอ้ความรู้ทางการแพทย์เนี่ยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกถูกไหมฮะแต่แผนจีนเนี่ยเขามาเป็นมา
ค่ะ
สามพัน ปีถูกไหมฮะเขามองว่าอย่างนี้มองว่าม้ามชื้น
อืม ค่ะ
ม้ามชื้นอย่างเช่นเราอยู่เมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนชื้นถูกไหมมันมันไปทำลายม้ามเราแล้วยิ่งเจออาหารรสจัดอาหารเผ็ดอาหารหวานอาหารรสจัดซึ่งช็อกโกแลตเนี่ยจัดอยู่ในประเภทหวาน
อ๋อ
มันผิดทางกับม้ามฮะมันไม่ถูกกันกับม้ามแล้วทำให้ม้ามชื้นพอม้ามชื้นปุ๊บมันทำให้เกิดสิวเกิดไฟ
ค่ะ อื
ไฟที่เป็นร้อนชื้นขึ้นมาที่ใบหน้าเห็นไหม
ม ค่ะ นี่มันมีที่มาที่ไป
เห็นไหม นี่ถ้าหมอไม่เรียนแผนจีนหมอไม่รู้นะเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันหมอก็จะเถียงคอเป็นเอ็นเลยว่า <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ
เพราะแผนแผนจีนอธิบายว่าโอ้อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้
มันเป็นแบบนี้นี่เองอย่างที่เขาบอกว่าบางทีกินรสจัดมากไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยเผ็ดจัดก็เป็นสิว
เป็นแบบนี้นี่เองเห็นไหมฮะ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
หวานจัดก็เป็นสิวนะคะรวมถึงเค็มมากไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยทางแพทย์แผนจีนเขาบอกเลยว่ามีผลเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นใครที่กินเป็นชีวิตจิตใจกินเยอะเหลือเกินก็ลดลงหน่อยละกันเพื่อความสวยแล้วก็สุขภาพ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่สำคัญไม่ใช่แค่เรื่องสิวนะคุณผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนด้วยค่ะ
<laughs> ใช่
เนี่ยแหละหลักๆนะคะ
ใช่
ใจความสำคัญมันอยู่ที่สองแบบนี้ด้วยนะคะ
อ้วนจะอ้วนแบบบวมๆคนม้ามชื้นจะอ้วนแบบบวมๆเดี๋ยวหมอมีตัวอย่างให้ดูว่าคนที่ม้ามชื้นและหน้ามัน
ค่ะ อืม
มันเป็นยังไง
มีภาพเหรอคะ
มีภาพครับมีภาพแล้ว
อุ๊ยอยากเห็นมากเลยอ่า
มีภาพฮะนะฮะนี่คือม้ามชื้นนะเห็นไหมฮะ
นี่ดูม้ามชื้น
ที่ลิ้นที่ลิ้นนะจะมีความชื้นเยอะจะเป็นฝ้าขาวเห็นไหมครับ
อ๋อที่เป็นฝ้าขาวๆแบบนี้คือคุณลองลองแลบลิ้นหน้ากระจกดูก็ได้
ฝ้าขาวๆนั่นคือความชื้น
หรือว่าจบรายการไปแลบลิ้นดู
ได้ครับ
ถ้ามีฝ้าที่ลิ้นเยอะ
ได้ครับ
แสดงว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับความชื้น
ความชื้น ถูกต้อง
ซึ่งปัญหาความชื้นเนี่ยมันนำมาซึ่งโรคอะไรบ้างคะ
โอ้โหเยอะเยอะน้องอุเนี่ย
ค่ะ
ภูมิแพ้ก็ความชื้น
อืม
ฝ้าก็มารูขุมขนแตกสิว
ค่ะ
ผมร่วง
โอ
ความชื้นนะฮะอ้วนอ้วนแบบบวมๆอ้วนแบบบวมน้ำนี่ก็ความชื้น
้ ค่ะ อืม
แล้วก็อ่ะทำไมหมอถึงดูลิ้น นะเมื่อก่อนจะเป็นแมะหมอแมะที่ติดติดปากว่าเป็นหมอแมะหมอแมะถูกไหมฮะ
หมอแม่ก็คือแม่ตรงข้อมือ
แมะที่ข้อมือนะมันก็จะมีจุดส่วนกุนซื่ออะไรพวกนี้แล้วแต่นะเป็นจุดของมันแต่ว่าพอมาสมัยใหม่ปุ๊บเนี่ยหลักสูตรของเซี่ยงไฮ้ที่หมอไปเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่าการแมะเนี่ยโอกาสพลาดเยอะให้ดูที่ลิ้นแม่นกว่า
ค่ะ อื
นะครับมันเป็นเป็นแพทย์จีนสมัยใหม่แล้วให้ดูที่ลิ้นนะครับแล้วเห็นไหมหมอปักเข็มไว้ใช้
ม ค่ะ
ใช้เข็มวิธีดั้งเดิมเห็นไหมฮะ
อันนี้ปักเข็มเพื่อที่จะช่วยลดความมันเหรอคะ
หน้าเขาจะมัน ก็ไปปรับสมดุลของใบหน้าเลยฮะ
อ๋อ
นะครับจะมีจุดอินถางมีจุดซื่อไปมีจุดเฉียนเหลียวอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วบังเอิญอย่างนี้ค่ะ
เข้าไปเข้าไป
มีข้อความส่งมาพอดีถามว่าอ้าวแล้วฝังเข็มแบบนี้เนี่ย
ครับ
บางคนกลัวเข็ม
ครับ
บางคนกลัวเจ็บ ถามว่าเจ็บไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์ให้ดู
อ่า
สัมภาษณ์ให้ดูเลยในในคอร์สอัพหน้าอัพหน้าเด็กเทคนิคใหม่
นี่ แต่ตรงนี้บอกเลยว่าจริงๆฝังเข็มเนี่ยไม่เจ็บ
นะ ไม่เจ็บครับ
หรือว่าจะถ้าจะต้องเจ็บจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีสเปรย์ให้สำหรับคนที่กลัวกลัวเหลือเกิน
ครับ
คือยังไงก็ไม่เชื่อคุณหมอ คุณหมอบอกไม่เจ็บเผื่อเจ็บขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยวมีสัมภาษณ์สเปรย์มามียาชาอันนี้นะดูดูอีกภาพหนึ่งนะครับ
เป็นสเปรย์ก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็ช่วยได้ อ่า อีกภาพหนึ่งค่ะ
ดูอีกภาพหนึ่งที่เราทำไปนะฮะ
อืม ค่ะ
ดูดูในคอมพิวเตอร์เลยฮะเห็นไหมครับเขามีสิว นะน่าจะมันเห็นไหมฮะน่าจะมัน
อ๋อ
นะครับ น่าจะมันมากเห็นไหมฮะ
แต่พอฝังไปแล้วตามจุดต่างๆเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยปรับปรับ
สมดุล
สมดุลให้หน้า
อ่า ดูอันนี้เลยเห็นไหมใส่ไหม
โอ้ยใสขึ้นเยอะมาก
ประมาณสามเดือนฮะ น้องคนนี้ไม่ค่อยว่างด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
เขาหายก่อนคอร์สหมดฮะ
หน้าใสขึ้นมาเยอะเลยนี่ก็คือมาจากการฝังเข็มช่วย
คนนี้ ครับ ฝังเข็มเลยครับเป็นวิธีดั้งเดิมครับ
นะคะ อ่า โอเค ทีนี้ถามถึงรอยแผลเป็นนิดนึงค่ะ
นะครับ
เป็นนูนจากสิวหัวช้างตรงหน้าอก หรือว่าหัวช้างตรงที่หน้าเนี่ยแหละ
ได้ครับ
จริงๆแล้วฝังเข็มช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เมื่อกี้เท่าที่ฟังจากคุณหมอก็คืออุมองว่าสิวหัวช้างส่วนใหญ่จะเกิดจากฮอร์โมน ตัวเองเคยเป็นสมัยก่อนเหมือนกันแต่มีมีเป็นความเชื่อที่ถูกไหมคะ
เออ คือ คือหมอหมอไม่มองว่าฮอร์โมนนะหมอหมอมองแบบจีน
ค่ะ อืม
หมอว่าแผนปัจจุบันบางทีเขามองว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อแค่นั้นแต่ส่วนใหญ่คือถ้าหัวช้างคือติดเชื้อแล้วเป็นเชื้ออะไรแค่นั้นเองถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็ต้องปรับสมดุลร่างกายแล้วหมอหมอดูแบบจีนมากกว่าแผนปัจจุบันในกรณีสิวนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
หมอว่ามันไปได้ดีกว่า
อืม
แล้วถ้ามองแบบแผนปัจจุบันปุ๊บนะท่านผู้ชมหลายท่านที่พาลูกมานะครับทานยานะในกลุ่มวิตามิน เอ นะหมอก็จะบอกวิตามิน A วิตามิน A นั่นคือเป็นพิษต่อตับฮะต้องระวังครับ
ค่ะ อืมอ่ะทีนี้การฝังเข็มช่วยให้ไอ้รอยนูนจากแผลเป็นเนี่ยมันหายได้ไหมคะ
นะฮะ เออต้องสิวให้สิวแห้งก่อน
ค่ะ
แล้วส่วนอย่างที่หมอบอกว่าอยู่ในคอร์สเราจะมียาด้วยก็คือเราไม่ใช้อะไรอย่างอื่นฮะเราใช้ยาหน้าหวานเนี่ยครับ
อืม อ๋อ
เราใช้ยาหน้าหวานเนี่ยแล้วมันมันช่วยเรื่องสิวน้องอุ
ช่วยเรื่องสิวด้วย
ใช่ฮะ
เพราะอย่างที่คุณหมอเคยบอกซึ่งเป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ ใช่ครับ
ว่าแสงแดดก็ทำให้เกิดสิวได้
ใช่ครับก็ต้องกันแดดเห็นไหมฮะ
ก็ต้องกันแดด
เราเรามองต่างมุมจากแผนปัจจุบันไปเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ปรับสมดุลร่างกายปุ๊บเดี๋ยวร่างกายมันฆ่าเชื้อสิวได้เอง
อืม
โดยที่เราไม่ต้องให้ยาพวกฆ่าเชื้อเหมือนแผนปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วเราก็เสริมใบหน้าเสริมใบหน้าขึ้นมาเสริมให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วโดยเฉพาะไอ้ตัวรีไวท์เนี่ยกระปุกขาวๆเห็นไหมฮะ
ค่ะ
กระปุกขาวๆฮะอยู่ในชุดหน้าหวานนะครับ รีไวท์ฮะกระปุกขาวๆเนี่ยแก้แผลเป็นดีมากน้องอุ
อืม อ๋อ ใครที่เป็นสิวปุ๊บมีแผลเป็นขึ้นมา
นะฮะ
หรือระหว่างที่ยังเป็นสิวอยู่ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับตัวรีไวท์นะฮะขอขอภาพขอภาพได้ไหม
ค่ะ อืม ตัวรีไวท์เป็นกระปุกขาวๆ
แล้วก็ตัวตัวเม็ดเขียว ขาวๆใหญ่ๆเนี่ยฮะ
ค่ะ
อันนี้แก้แผลเป็นดีมาก
อ
นะครับแก้แผลเป็นดีมากแล้วก็
ืม
ใช้เม็ดเขียวเม็ดเขียวที่เราบอกว่าเป็นยาหน้าหวานหรือว่า
ค่ะ
แฟนรายการบอกว่ายาเขียวเนี่ยนะ
ค่ะ
ตัวนี้ฮะไปเสริมผิวขึ้นมาให้เราให้มันแข็งแรงแล้วเสริมสุขภาพขึ้นมาประกอบกับการใช้โฟมที่ถูกต้องโฟมที่มันสะอาดหมดจดไม่ทิ้งสารตกค้างแล้วเนี่ยโฟมที่หมอแกล้งหยอกเล่นว่าเป็นโฟม
อืม
ลดอะไรนะ ความร้อนข้างในแก้ร้อนในนะที่เราบอกว่ากี้นี้นะม้ามชื้นเป็นแบบร้อนชื้นมันมีไฟเยอะเอาโฟมนี้ไปลดไฟลงมาแค่นี้ฮะสิวคุณหายแล้ว
อ๋อลดไฟอ่า ค่ะ อืม เอาเป็นว่าต้องเป็นขั้นตอนเนาะคุณหมอคือจริงๆแล้วบางคนเป็นสิวเพราะว่าทำความสะอาดหน้าไม่ดีเจอโฟมล้างหน้าบางตัวก็
เป็นขั้นตอนนะฮะเป็นขั้นตอนครับ ครับ ครับ
คิดว่าจะสะอาดแล้วแต่จริงๆมันยังไม่สะอาดนะคะแล้วก็การกันแดดเอาเป็นว่าครบวงจรเลยก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้
ครับ ครับ ครบวงจรครับ ครับ
อย่างเซตนี้จริงๆแล้วก็จะมีเซตเล็กเซตใหญ่เดี๋ยวเราจะกลับมาบอกราคาแล้วก็อย่างเซตนี้ก่อนนะคะราคาอยู่
ใช่ครับใช่ครับ อ่าเซตเซตใหญ่ฮะเซตใหญ่ก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบใช้ได้กี่เดือนคะ
นะ โอ้หลายเดือนฮะหลายเดือนแล้วแต่ไอ้ตัวเม็ดเขียวหน้าหวานนี่เราให้สองถุงเลย
หลายเดือน ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะที่
นะฮะ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่หนึ่งหก
นะครับ
หนึ่ง เก้า แล้วก็ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม รวมถึงช่องทางต่างๆค่ะทีนี้ถามเพิ่มเติมเลยหลายคนมีปัญหาเรื่องสิวไม่พอ
ครับ ครับ ครับ
มีปัญหาเรื่องรูขุมขนอีกด้วยจริงๆแล้วปัญหาเรื่องรูขุมขนเนี่ยฝังเข็มช่วยได้ไหมคะ
อย่างกี้นี้เลยสดๆเลยน้องอูที่ที่เราขึ้นสไลด์โชว์ให้ดูกี้นี้นะฮะว่า
ค่ะ อืม
น้องเขารูขุมขนมาก มันเยอะจากม้ามชื้นความร้อนเป็นร้อนชื้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
รูขุมขนกระชับเข้ามา
อ
เห็นไหมืฮะความร้อนไฟมันขึ้นไปที่ใบหน้า
ม
รูขุมขนจะกระชับเข้ามาให้เรา แล้วผิวเขาก็แห้งเขาก็มีความสมดุล นี่หมอไม่เจอน้องเขาเป็นเป็นปีแล้วฮะประมาณปีกว่าได้แล้วนะครับ
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าสุขภาพภายในไม่ดีหนึ่งสิวมาผิวไม่สวยแล้วก็มีรูขุมขนกว้างมองคนกว้างมากยิ่งแต่งหน้ายิ่งเห็นชัดปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่หรอกค่ะแต่ว่าวิธีการก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการฝังเข็มเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ มาก ครับ ครับ ครับ
นอกจากช่วยสิวช่วยให้รูขุมขนกระชับด้วยอะล่ะแต่ว่าแน่นอนถ้ามันรวมไปถึงในเรื่องของสิวสิวพวกสิวผดสิวอุดตันอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
กระชับด้วยครับนะฮะ โอ้สิวผดเนี่ยหมอบอกเลยนะต้องฝังเข็มยังไงต้องฝังเข็มครับแต่ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่มีเวลามาหาหมอเนี่ยสั่งไปก่อนได้นะอย่างในเซตหน้าหวานที่โชว์ให้ดูกี้นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตัวหมอจะมีอีกตัวหนึ่งคือ
ค่ะ
Effector นะ
ตัวนี้เหรอคะ
ไอ ไอตัวตัวขวดทองเนี่ยฮะจะเปลี่ยน
อืม
อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว Effector โฟมอาจจะเปลี่ยนถ้าสิวผดนะหมออาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนยาให้แต่ว่าอยู่ในราคาเท่านี้ฮะปรับได้ครับ
ค่ะ คือก็ต้องโทรมาสอบถามอีกทีนึงค่ะ
แล้วถ้า โทรมาสอบถามว่าบอกอาการหมอนิดขอสายกับหมอเลยนะฮะหรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ให้น้องเขาน้องเขาอาจจะ
อืม ค่ะ
หมออาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับโทรศัพท์นะฮะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วถ้าคุณว่างเมื่อไหร่คุณมาที่กรุงเทพเมื่อไหร่มาที่เอกมัยมาที่คลินิกหมอเนี่ยเดี๋ยวหมอดูละเอียดให้อีกทีหนึ่งการใช้ยาหน้าหวานการดูแลตัวเองเบื้องต้นเนี่ยเป็นเบสิกที่สุดในการที่คุณจะสวยคุณสุขภาพดีนะครับแล้วพอมาหาหมอปุ๊บมันมีการต่องานกันหมอเปรียบเทียบเหมือนการใส่ปุ๋ยให้กับดินใส่ปุ๋ยให้กับผิวไว้ก่อนนะครับพอมาหาหมอปุ๊บพอหมอปลูกพืชปุ๊บสวยครับออกมาสวยสวยทุกคนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแล้วใช้ระยะเวลาในการรักษาแต่ละครั้งนี่นานไหมคะ
นะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งฮะเดือนหนึ่งเดือนถึงสามเดือนครับ
คือก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นเห็นทุกครั้งอืม
เห็นทุกครั้งใช่ครับเห็นเห็นทุกครั้งหนึ่งถึงสามเดือนครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วทีนี้ผลที่ได้รับจะดีหรือไม่ดีมันมีปัจจัยอะไรเกี่ยวข้องบ้างไหมคะคุณหมอ
แน่นอนที่หมอเน้นเน้นทุกครั้งนะแฟนรายการที่ติดตามมาประจำว่าอย่าเป็นอะไรเนี่ยอย่าปล่อยถ้าปล่อยปุ๊บมันยากอย่างเช่นผิวเป็นไง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนในอายุ สามสิบ สี่สิบ สวยง่ายกว่าในคนอายุ ห้าสิบ หกสิบ
อืม
คนอายุ ห้าสิบ หกสิบ อาจจะต้องเวลานิดนึงใช้เวลา สาม เดือน หก เดือนที่จะปลูกผิวขึ้นมาแล้วก็ฝังเข็มตามเข้าไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าฝังเข็มไปปุ๊บอาจจะไม่ได้สวยทันทีเหมือนในคนอายุ
ค่ะ
สามสิบ สี่สิบ เขาก็ต้องมี สาม เดือน หก เดือนเพื่อให้คอลลาเจนมันเกิดขึ้นมาอะไรต่ออะไรขึ้นมาให้ได้ตรงนี้นะครับ
ค่ะทีนี้แน่นอนพูดถึงเรื่องของเห็นผลเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเห็นผลแน่นอนอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่ปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอายุหรือว่าวิธีการปฏิบัติตัวของคุณเองนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเอฟเฟกต์ผลข้างเคียง
โอ
มันจะมีเอฟเฟก้ต์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะจากการรักษาโดยการฝังเข็มอะค่ะ
ปลอดภัยมากน้องอุหมอให้หมอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหมอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราไม่ได้ใช้ยาแล้วก็หมอหมอเรียนมาสองฝั่งนะครับแผนปัจจุบันเนี่ยพวก
อืม ค่ะ
Roaccutane พวกในกลุ่มวิตามิน A ในกลุ่ม antibiotic เจอเยอะนะฮะ
อืม
เจอเยอะนะบางคน
ค่ะ
บางคนไปคลินิกที่สาขาเยอะๆแล้วมันมีสูตรสำเร็จอ่ะหมอเขาอาจจะไม่ได้เรียนเยอะไม่ได้มีประสบการณ์เยอะฮะ
ค่ะ อืม
รักษาสิวชนิดที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ชนิดที่สองมันขึ้นมาแถมมา
อื
เต็มเลยเต็มหน้าเลยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวขอคลิปมาออกนิดนึงนะครับนะอันตรายครับนั้นหมอว่าฝังเข็มดีกว่าปลอดภัยกว่าแล้วหายหายขาดนะฮะ
ม ได้เลย ค่ะ ค่ะ
หายขาดครับ
อ่ะ คำถามนี้ผ่าตัดมดลูกนะคะ
ครับ
ฝังเข็มปรับฮอร์โมนมีฝ้า จะช่วยฝังเข็มช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับหมอหมอใช้เทคนิคเข็มตรงหน้าท้องนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นพวกสุยเต้าชี่ไห่กวนหยวนนะฮะแล้วใช้เทคนิคเข็มไหมนะฮะแล้วผลพลอยได้คือหน้าท้องกระชับด้วย
อืม อ๋อเหรอคะ
หน้าท้องกระชับด้วยฮะ
โอ้โห
หน้าท้องกระชับด้วยฮะตรงนี้ครับเป็นเป็นผลพลอยได้ครับเราแถมให้เลยคอร์สหนึ่งก็เริ่มต้นที่
ค่ะ
สามหมื่น กว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทนะคะ
สามหมื่น กว่าบาทครับ
ซึ่งอย่างที่บอกมีมากมีน้อยก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะเผื่อบางคนอาจจะแบบโอ๊ยงบยังไม่ถึง
ได้ครับได้ครับ ครับ
ก็คุยกับคุณหมอได้เลยนะคะเอาล่ะแต่ว่าแน่นอนค่ะ
ได้
อีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันว่า สมมติว่าคุณผู้ชมมารักษากับคุณหมอแล้ว
ครับ
หลังจากที่ฝังเข็มไปแล้วเนี่ยจะต้องมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองภายหลังจากการรักษายังไงบ้างคะ
ก็หมอหมอจะวิเคราะห์ให้อยู่แล้วฮะอย่างเช่นถ้าผู้ชายเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอคือ
ค่ะ
ไม่ล้างหน้า
อืม
ไม่ล้างหน้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยพิถีพิถันเราก็ต้องบอกเอ้ยล้างหน่อยนะล้างสัก สามถึงสี่ ครั้งนะครับ
ค่ะ
สามถึงสี่ ครั้งต่อวันโดยที่เราโฟมที่ที่ล้างเนี่ยมันจะต้อง non ionic แล้วไม่ทิ้งสารตกค้างเนี่ย
อืม
คุณล้างไปเถอะคุณไม่ต้องกลัวสมัยก่อนก็ไม่ให้ล้างหน้าเยอะเพราะ สบู่มันเป็นกรดเป็นด่างมาก
ค่ะ
มันก็ไปกัดผิวแล้วผิวก็พังตอนอายุเยอะๆแต่สมัยนี้เราพัฒนาขึ้นมาแล้วเป็นเป็นโฟมตัวใหม่ละโฟมของหมอไม่ได้แพงนะพันกว่าบาทเอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
เอง
ค่ะเอาเป็นว่านี่เลยครบถ้วนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของสิวฝ้านะคะ
นะครับ นะครับ
ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามกันได้ทั้งวิธีการรักษาหรือว่าคอร์สต่างๆ แต่ว่าแน่นอนค่ะ วันนี้นอกจากเรื่องสิวแล้วนะคะ เราบอกแล้วว่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการอัพหน้าเด็กวิธีใหม่ซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยคงไม่ทันเดี๋ยวในช่วงหน้า
เด็ก ครับ ไม่ทันแล้วนะ
ในช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาให้ดูแล้วกันค่ะสำหรับ วี ที อาร์ การรักษา
ครับ
แล้วก็แน่นอนหลายๆคนก็อยากจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวเราเปิดให้ได้ชมกัน แต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ